สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาอีกแล้ว กองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพโจมตีพื้นที่ภายในเมือง Begorod ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงปริศนาหลายแห่งในประเทศรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับศูนย์อิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพรัสเซีย เพลิงลุกไหม้เสียหายวอด และกองทัพสวีเดนส่งเรือรบเทพให้ยูเครนต่อสู้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินในน่านน้ำทะเลดำแล้ว และสาวยูเครนในโอเดสซาไม่สน ถึงแม้เผด็จการปูตินยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศยูเครนในโอเดสซา แต่สาวยูเครนก็ออกกำลังกายโดยไม่สนใจจรวดของเผด็จการปูติน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ส่งโดรนพลีชีพคามิคาเซ่ถล่มโจมตีตำแหน่งทางทหารหรือที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินในพื้นที่เมือง Begorod เมืองที่ติดกับชายแดนประเทศยูเครนนะครับพี่น้อง โดยฉากการสู้รบนี้รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศด้วยนะครับ รายงานไปว่ามีการโจมตีด้วยโดรนติดระเบิดของกองทัพยูเครนนะครับหรือโดรนคามิคาเซ่ขนาดใหญ่นะครับโจมตีพื้นที่ในเมือง Begorod สร้างความเสียหายให้กับอาคารและท่อส่งน้ำมันของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินตามที่ผู้ว่าการของเมือง Begorod กล่าวนะครับ โดยการโจมตีด้วยโดรนต่อเมือง Begorod ของรัสเซียและพื้นที่ในเขต Begorod เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเมื่อวานนะครับ ในเวลาท้องถิ่นของเมือง Begorod จากโดรนของกองทัพยูเครนทำให้อาคารยานพาหนะและท่อส่งก๊าซของกองทัพรัสเซียหลายแห่งได้รับความเสียหาย โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนประมาณ สี่ คนนะครับ ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัด Begorod นายลาเวียเซลสลาฟการคอฟนะครับของ Begorod ได้กล่าวไว้ และรายงานการโจมตีทางอากาศต่อ Begorod ซึ่งอยู่ติดกับเขตซูมีและคาคิฟและลูฮันของยูเครน กลายเป็นเหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไปแล้วนะครับ โดยจากข้อมูลของกลางคอฟผู้ว่าการจังหวัด Begorod นะครับ ได้กล่าวว่าโดรนขนาดใหญ่ของยูเครนได้โจมตีใส่พื้นที่เมือง Begorod สร้างความเสียหายให้กับอาคารอพาร์ตเมนต์สี่หลังในเมืองนี้ และทำให้หน้าต่างของอีกสามแห่งในเมืองเซเวนยีที่อยู่ภายในเขต Begorod นะครับ พังทลายลง และนอกจากนี้มีบ้านและรถยนต์สี่คัน และท่อจ่ายน้ำมันของกองทัพรัสเซียได้รับความเสียหายในเมืองนี้เช่นกัน ตามที่กราคอฟกล่าวไว้นะครับ โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในเมือง Begorod ถูกระบุว่าได้รับบาดเจ็บ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่ศีรษะและแขนขวาหัก ขณะที่อยู่ในเมืองซาเลเทียวเขต Begorod ครับ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สองถึงสาม คน ตามที่กราคอฟกล่าวนะครับ โดยมีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับเหยื่อรายที่สี่นะครับที่ถูกกล่าวหาว่าได้รับบาดเจ็บสี่คน งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งโดรนพลีชีพโจมตีเมือง Begorod อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซีย หรือพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการส่งการบำรุงของประเทศรัสเซียนะครับที่สร้างรายได้ให้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินครับงานนี้ก็เป็นเป้าโจมตีของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินส่งทหารมาลุกรานประเทศยูเครนกองทัพยูเครนก็ต้องตอบโต้แบบนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับในพื้นที่ของภูมิภาค Begorod และภูมิภาคอื่นๆของกองทัพรัสเซียของประเทศรัสเซียนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ไฟเวรไฟกรรมหรือเทพอัคคีลงประเทศรัสเซียนะครับเมื่อได้มีเหตุการณ์ที่ไฟไหม้หลายแห่งในประเทศรัสเซียนะครับโดยแห่งแรกเป็นการรายงานไว้ว่าไฟได้ไหม้บ้านของนายวิกตอร์ซาโซนอฟนะครับซึ่งเขาเคยเป็นอดีตประธานสภาดูมาของประเทศรัสเซียในพื้นที่เมืองซามาร่านะครับถูกไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับพี่น้องซึ่งไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาโยนก้นบุหรี่หรือลอบวางเพลิงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ก็เป็นงานยากของหน่วยดับเพลิงรัสเซียอีกแล้วที่ต้องนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้นะครับพี่น้องและไฟไหม้พื้นที่ต่อมาเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่นะครับที่บริเวณบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพรัสเซียเพื่อป้องกันประเทศรัสเซียนะครับได้มีเหตุการณ์ไฟไหม้ตึกขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับพี่น้องที่กองทัพรัสเซียใช้เป็นฐานในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อป้องกันประเทศที่ตั้งอยู่ภายในประเทศรัสเซียในกรุงมอสโกด้วยนะครับเมืองหลวงของประเทศรัสเซียงานนี้ก็ไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาลอบวางเพลิงหรือโยนก้นบุหรี่ใส่อีกแล้วนะครับจะทำให้ไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินไปซะทีเดียวและมีคลิปที่มีเจ้าหน้าที่ของรัสเซียครับกระโดดออกมาจากตึกด้วยนะครับพี่น้องแต่แอดมินลงไม่ได้นะครับเนื่องจากติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube ซึ่งใครที่ไม่เกี่ยวข้องกับการลุกรานยูเครนของรัสเซียก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับหรือใครที่เกี่ยวข้องกับการลุกรานของกองทัพรัสเซียที่ลุกรานยูเครนในทุกวันนี้ก็ว่าไปตามเวรตามกรรมนะครับพี่น้องเพราะว่าไปลุกรานเขาก่อนสุดท้ายเวรกรรมก็ตามสนองถูกเทพอัคคีเล่นงานไปแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับพี่น้องและคาดว่าตราบใดที่เผด็จการปูตินไม่อยู่ลุกรานประเทศยูเครนก็จะต้องมีไฟเวรไฟกรรมเล่นงานประเทศรัสเซียอีกอย่างนี้ต่อไปมากมายแน่นอนและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ากองทัพสวีเดนนะครับได้ส่งมอบเรือรบเทพนะครับให้กองทัพยูเครนต่อสู้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินในทะเลนะครับหรือในน่านน้ำที่มีทหารรัสเซียประจำการอยู่ในน่านน้ำของประเทศยูเครนนะครับซึ่งงานนี้เขาได้รายงานไว้ว่า เจ้าหน้าที่พิเศษของ จี ยู อาร์ ของยูเครนนะครับได้รายงานว่าได้รับเรือจู่โจมของสวีเดนรุ่น ซี บี จำนวน เก้าสิบ ลำนะครับจากสวีเดนซึ่งเรือเหล่านี้ให้ความเร็วสูงสุดที่ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและใช้งานในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงกองทัพเรือสหรัฐด้วยนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพยูเครนก็จะเสริมเขี้ยวเล็บอีกครั้งหนึ่งจากชาติสวีเดนนะครับที่ช่วยยูเครนในการต่อสู้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินผู้ลุกรามนะครับคาดว่าเรือรบเทพของสวีเดนที่มอบให้ยูเครนจำนวน เก้าสิบ ลำนี้จะทำให้ทหารรัสเซียผู้ลุกรานที่อยู่ในน่านน้ำต่างๆของยูเครนโดนกำจัดเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องก็ต้องคอยดูผลงานของเรือรบเทพของ ซี บี ของสวีเดนที่มอบให้ยูเครนด้วยนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สาวๆยูเครนนะครับกำลังเต้นแอโรบิกอยู่ในพื้นที่เมืองโอเดสซาของประเทศยูเครนนะครับแต่แล้วก็มีขีปนาวุธของเผด็จการปูตินชั่วร้ายนะครับยิงมาใส่พื้นที่ของเมืองโอเดสซาแต่สาวๆยูเครนเหล่านี้ก็ไม่ได้สนนะครับในเมื่อขีปนาวุธจรวดของปูตินนั้นยิงไปใส่ยูเครนแล้วสาวๆยูเครนเหล่านี้ก็ไม่ย่อท้อนะพี่น้องก็ยังเต้นแอโรบิกต่อไปในพื้นที่ดาดฟ้าของตึกในเมืองโอเดสซาแห่งนี้นะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่เผด็จการปูตินชั่วร้ายมาทำลายความสุขของชาวยูเครนในเมืองโอเดสซาและเมืองอื่นๆอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับพี่น้องไม่มีทีท่าว่าจะหยุดรุกรานยูเครนเลยแม้แต่น้อยนะครับงานนี้ถึงแม้ว่าจะสูญเสียทหารไปเยอะมากมายเท่าไหร่จะสังหารชีวิตผู้คนชาวยูเครนไปเยอะมากมายเท่าไหร่ก็ไม่ทำให้เผด็จการปูตินหยุดลงได้นะครับหยุดความโลภที่อยากได้แผ่นดินของยูเครนลงได้หรือหยุดการเข่นฆ่าประชาชนของเผด็จการปูตินลงได้เลยแม้แต่น้อยทำให้โลกแห่งความสงบสุขของชาวยูเครนเหล่านี้ต้องหายไปนะครับพี่น้องจากการที่เผด็จการปูตินยิงจรวดยิงอาวุธใส่พื้นที่ของประเทศยูเครนเป็นเวลาสองปีกว่าแล้วนะครับและไม่ชนะด้วยนะครับไม่ชนะยูเครนด้วยก็ยังไม่หยุดลุกรานประเทศยูเครนได้สักทีนะครับคงต้องรอให้เวรกรรมตามสนองถึงจะหยุดปูตินได้นะครับพี่น้องต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ